พรัตนังปณพิตังเอเตนะสะเจนะสุวันติโหตุปรโยชน์ตามนะสะทามนิเนกามิโนโคตมัสสนามิ ปฏิปตาอมตะวิคายหาลาธารมุตานิพุติงุสัมมานีธรรมปิสังเครตานังพะนีตังเอนเณนาสะเจนะสุวัะปิโหตุยาธิตะกีโนปะปะทวิงสิโกสิยาจะตัวปิวาเตปิอสามปะกรรมปิโยต้าตัวปะมัง วจามิโยอริยสัจจานิอเวจปาสติทามปิพุเกรตนางพณีตังเอนาสาเจนะสุวันติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวายานติกัมเพรปันเยนาสุเทสิตานกินจาปิเตโหติปุสาปมมตตา นาเตภะวังอาธมามาติยานติธรรมปิสังเครตนังบรนีตังเอเตนาสจเจนาสุป ติโหตุสหาวาสทธสสนสัปทายาตยาสุธรรมาชิตาภวัติสากายทีวิวิกีจิตันจะสีลาภตังวันติธาตทิเกติจตัวหาปาเยหิจะวเวภะโมโตจจาปิธานา นิอาภะโปะกางุรติธรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวานติโหตุกินจาปิโสกรรมะ กโรติปาปกังกาเยนาวาจายุตเจตสาวาอภพอโสตาสัปติตาปาปพาตาตีทัปตาสบูตมีธรรมปิสังเครัตานังปวานิตังเอเตนะสสัจเจนะสุวันติโหตุติปะกุเบ ทาปุ้ยสิตาเคคิมหานามาปัตตมะสมิงคิมเมตตาทูปะมังธรรมวรังอาสสยินิพานะคามิงปรมังอิตายาิตาบิพุทเหราตานังบณนิตังเอเตนสัะเจนะสุวัรณทิหตุปะ परन्यो वरतो वरालो अनु करो सयि พามีมุตเตรตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุบาลทิโหดตุขีนางปุรานังนาวันัทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกวะวาสเมิงเตคีนะมิจาอวิรุณทีันทานิพันทิทิรายทายังปฏิโพอิทามปิสังเคระต นังปณีตังเกเตนะสัจเจนะสุวานติโหตุยานีทัพูตานิสัมมาคตานิปรุมมานิวายานิวะอันตริเขตตาคตังเทวมโนตสภูชิตังพุทธังนามาสัมสุวานติโหตุยานีทัพูตานิสัมมาคตานิปรุมมานิ นวานิวะอันตริเคตถาคตตังเทวมโนสปูชิตังรังมังนา สามาสุวันติโหตุญาณิธาปุตตานิสสะมาคตานิปรุมมานิวายานิวะอันริเกตตาคตังเทวมโนสปุชิตังสังฆังนามาสสามัคคูบาลโหตุนล ยมาทกุสะเลนะยันตังสันตังป่ทางอภิสเมจะสักโกอุจโวจะสุวุจโชจะสุวัจโชจาสมุทุอนาติมานิสักโกะจะสุภะโรจะอาปะเกตจจะสันลาหุกะวติสันติธาริโยจะนิปโกจะอาปะคาโปกุเรสุอนานุคิด นาจักรทางสมาจเรกินจิเยนาวินโปะเรอุปวัตัยโยสุขิโนวาเคมิโนอโหนตุสับเบสันภาภวันตุสุขิตาตาเยเกติปานพุนติตาสาวาทวราวาอนาวาเสสติกาวาเยมหัน मा जिमा रा सकादुराधेता จะอาทิตาพเยจูเริวสันติอวิูเริภูตาวสาสามภเวสีวาสาปเวสสตาภวันตุสุขิตาตานปะโรปะร,รนิโกุลเททนาติมันเยทกาธาจินังกินจิพยาโรสนา ปติคสัญญาณญาณสัตวะทั้งมีชัยยมาตายฐาณิยามปุตตังอายุสาเอกปุตัตมนุราเคเอวามบีสะพะบุณณเมสุมาณสัมภาะเยอภาริมาณังเมตังจะสมะโล กสมิงมานาสัมภาวะเยอปริมาณโวตังคตุจติริยังจะสัมภาทังอเวรังอสัมปังติยังจรังนิสินโนวาสยาน วายาวตาสวิกตมีตัวเด็กสติอทิไชยพรหมามีตังวิหารังิธรมาอุทิเทตจอนุปกัมมสีลววัาสเนนะสัมันโนกาเมสุวินเนยเคทางนะหิชมตุกาปสัยยังภุนาเรตีตี ยาปุดเตหิเมเมตังเมตังกัรหาโวดตมาเกหิปะมะปะตะเกหิเมเมตังเมตังทิปะตะเกหิเมจตุปะเตหิเมเมตังเมตังพระหูปะเตหิเมมัมังอะปะนโผลหิสิมามังหิสิทิปะตะโผมั ปัตโตหิงสีมังมังหิงสีพะหมวปัตโตสัเพสัตตาสัเปปานาสัเพปูตาจเกวลาสัเปปารธรรมีปัสสันตุมากนจิปาปะมาคมาอาปะมาณ สิริงสปานิอาหิวิชิกาสตัป at ีอุณนานาปิสรปุณนมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกามันตุพูตรานิโสหังนโมพระขาวโตนโมสัตตานังสัมมาสัมพุท นิตุคาภยาปตะเจนิภยาโส ปัตตาจะนิโสกตาโหตุสัพพปตปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมปะทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมนตุสัพปสัมปาติสิทธิยางนางทัตทานตุสัทถายาสีลังลาคันตุสัพัน ภาวนาพิระตาโหณตุกาจันตุเตวตาคาตาปุถะพลาปตาปักเจกานันจะยังพันอรหันตานันจะเตเจนราคังพันธามิสาพาโซ ชาเนหิปัตมะมังอิติวันนิตังกาลิตังชิมารามิจุ